ดีเนื้อทองด้วย
ครับสวัสดีครับ
แม่วันนี้ยังไงจริงๆเกมวันนี้ที่คิดว่าเราจะต้องเข้าไปวันนี้อ่ะ
ก็ ไอ เขาท้องไม่ดีครับเราเตรียมมาอยู่แล้วครับ
อ๋อ เรารู้ประวัติ
ครับ
ท้องกับขาไม่ดีวันนี้เลยก็เลย
ครับผม
บทพงสั่งอะไรไปบท
ผมก็บอกมันแล้วว่าท้องไม่ดี
ก็ ท้องครับให้
ก็
อ๋อ
เน้น
คุยกันมาแล้วท้องไม่ดี
ให้เดินบทท้องเอา
เออ
แล้วก็
ท้องหน่อยหมัดเน้นท้องแล้วก็ติดอย่างเดียว
วางแผนกันมาแล้วก็ต่อยท้องแน่นอน
ได้ผลดีใจไหมเวลาเขาลงมาคิดว่าเราเขาลุกขึ้นมาไหม
ก็ทีแรกก็นึกว่าลุกครับแต่
แล้ววันนี้ถามจริงร่างกายเราเนี่ยทุกไฟที่ผ่านมาร่างกายวันนี้เราคิดว่ายังไง
ก็ ไฟ
ไม่ค่อย
ไม่
ไม่ร้อย
มันดีครับไฟนี้ดีครับ
อ๋อไฟนี้ดีกว่าไฟที่ไปชกที่เวลาบุรีวันนั้นใช่ไหม
ครับเพราะราชบุรีหยุดไปนานครับ
อ๋อหยุดไปนานก็ดีว่า
แล้วก็
กลับมาเกิดเรียบร้อย
ครับ
อ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้ทำได้แล้ว
ก็ขอบคุณลูกพี่ครับหมวดพงษ์ครับแล้วก็เฮียตีน้ำมนต์ใต้แล้วก็ น้าดวงครับแล้วก็เทรนเนอร์ครับอาจารย์มอสครับ
นี่แดงนี่ไทเนอร์ที่กีเว 99เอ้ามาพงในวันนี้ลูกศิษย์อีกแล้ว
ครับผม
ครับผมครับผมก็ยิน
กลับมาความมั่นใจมากขึ้นนะ
ก็ ไฟที่แล้วที่ต่อย ที่ราชบุรีเขาหยุดไปนานครับ
ครับผม ฮะ
ตอนที่ต่อยชิงแชมป์หลังจากชิงแชมป์
ครับ
กับโชคดีอ่ะแล้วเขา มีปัญหาทางไอ้นั่นนิดหน่อยสภาพจิตใจนิดหน่อย
ได้ข่าวไปติดเด็กก็เปล่า
แต่
ได้ข่าวมานะแววๆมานะ
แต่ตอนนี้ก็ ปรับเนื้อปรับตัวแล้วครับก็คือกลับมาตามแผนซ้อมแล้วก็ตามแผนที่เราวางไว้แหละครับเพราะว่าดูเราได้ลอยกับเขานิดนึง
ครับผม ครับ
ก็ ท้องรู้สึกว่าท้องเขาก็จะไม่ดีผมก็เลยวางแผนว่า1-2เนี่ย
ครับ
อยู่ห่างเขาเนี่ยโดนแน่ก็ตามสภาพหนึ่งยกหนึ่งยกสองโดนเขาเตะขาเตะผมก็เลยยกสามก็เลยแบบเบียดเลย
ฮะ ครับ
พวกน้ำมันใต้ทีมงานก็ยกสามตามให้เบียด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 ก็ตามแผน
ครับผมคิดว่าน่าจะมีอีกภาคนะคุณที่ผมว่ามีไหม
ก็ยินดีครับยินดีถ้าเกิดว่า
เวทนี้115นี่นะ
ก็เวท15นะครับ115ยินดีครับยินดีครับยินดีเลยครับ
อ่ะหมดพงฝากอะไรติดตามลูกศิษย์คนนี้หน่อย
ก็
ดึงกลับมาแล้ว
ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับจะต่อไปตั้งแต่ปี66 เนี่ยเขาบอกจะตั้งใจแล้วครับจะตั้งใจแล้วก็จะเป็นยอดมวยได้
ครับผม ครับผม
แล้วก็อนาคตทางทีมงานของ
พลังใหม่สอนทำไม
กลุ่มพลังใหม่ได้ยินข่าวว่าเขาจะไปเสนอต่อยชิงแชมป์อ้อมน้อยอีกเส้นหนึ่งครับ
ครับผม อ๋อ โอ้โหเยี่ยมเลย
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับดีใจด้วยดีใจด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผมนี่ครับของทีมงานที่เด็ด
ครับขอบคุณมากครับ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  ครับ